ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้เกียร์ออโต้ก็จะมีเป็นระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่น เครื่องเล่นก็จะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมเบื้องต้นไว้ให้ดูก่อนแล้วนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้ครับผมเราก็มีรถเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ นะครับ เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ เป็นกระบะแคปเตี้ย เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ อ่าสำหรับด้านหน้านี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้า Z Edition นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่นั่นเองนะครับ พอเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ก็จะเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งนะครับอ่ะตัวนี้นะครับผมด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับสีดำตามสีตัวรถเลยนะครับ ไฟเป็นไฮโดรเจนนะครับผมโคมก็จะเป็นโคมรมดำด้านในนะครับ มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่ครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะครับ อ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านข้างคันนี้นะครับผมเดิมทีก็ล้อมันไม่สวยทางเราก็เลยได้มีการเปลี่ยน อ่ะเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยหนึ่งชุดนะครับผมเป็นล้อแม็กเวลอ่ะเดี๋ยวให้ เข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ อันนี้ก็มูลค่าหลายบาทอยู่นะครับ ขนาดยางก็จะเป็นเบอร์สอง ห้าห้าสิบนะครับผมน่าจะเท่ากันทั้งหมดสี่เส้นเลย เพราะว่าเออเป็นล้อสเปคเดียวกันนะครับ อ่ายางใหม่ผลิตสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบสอง นะครับอ่ะด้านข้างครับผมก็จะเป็นกระจกโครเมียมแบบนี้อ่ามีไฟเลี้ยวมุมกระจก ก็คือเรื่องออปชันเนี่ยเราก็ไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าคุณลูกค้าก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วเพราะว่ารีโวที่เราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับอ่าพวกโลโก้โครเมียมมือเปิด โครเมียมนะครับ มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อ่าด้านนี้ก็คืออ่าให้ดูกุญแจก่อนกุญแจเป็นดอกรีโมทสองดอกนะครับ ดอกธรรมดาหนึ่งดอกพร้อมกับ รหัสกุญแจนะครับ มีมาครบอ่าอันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเซ็นทรัลล็อกแล้วก็จะมีเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ อ่า จะแวะดูโครงสร้างสักเล็กน้อยนะครับ ว่ารถมีประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่า อ่าหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ก็มั่นใจได้ใน ส่วนหนึ่งนะครับผมว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ อ่าพวกสติกเกอร์พวกอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบ นะครับผม อ่าเงาเงาสะท้อนสะท้อนเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ว่าแจ้งเรื่องการเติมลมยางนะครับ อ่ะมาดูด้านนี้กันต่อนะครับด้านนี้ล้อแม็กก็คือเป็นชุดเดียวกันนะครับผมเป็นล้อชุดเดียวกันนะครับยางก็เป็นยางสองห้าห้าห้าสิบ อ่า นี่เห็นยังเห็นมีเส้นสีอยู่เลยนะครับผมเป็นสีแดงสีเขียว อ่าของใหม่นะครับช่วงล่างสวยๆเลยนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยท่อนี่อาจจะเห็นแบบเงาเงานะครับผมมีเห็นเงาเงาอยู่เลย อ่าโอเคครับผม อ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านหลังด้านหลังก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่ายังอยู่ในโฉมของ Revo โฉมนี้อยู่นะครับมือเปิดก็คือเป็น โครเมียมนะครับอันนี้เดิมทีเป็นป้ายทะเบียนมาจากเชียงใหม่นะครับ อ่านี่เขาก็มีเป็นโลโก้ติดมานะครับเป็น Toyota ล้านนา อ่าเป็นของเชียงใหม่นะครับ อ่ะโอเคมาดูกันต่อในทางด้านนี้ สีเดิมสวยนะครับคุณลูกค้า สีแบบบางๆเลย นะครับบางๆเลยแต่ถ้ารถไม่มีแม็กไลเนอร์สีมันอาจจะเวลาเคาะเสียงมันก็คือจะโป่งมากกว่านี้นะครับอ่าด้านหลังก็มีของมีอะไรวางอยู่นะครับส่วนแม็กไลเนอร์ก็สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ อ่าให้ดูกันเลยนะครับผม ชุดล้อเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านภายในทางด้านนี้นะครับผม อ่าให้ดูโครงสร้างกันนะครับ จะดูโครงสร้างสักเล็กน้อย อ่า เดิมสนิททุกจุด ที่ว่าเวลาเราถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผมก็เพราะว่าเวลาคุณลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันนะครับว่าจะ มีออปชันอะไรกันบ้างครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าเลขไมล์เยอะหรือเปล่านะครับ อ่ะก็สำหรับภายในนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นเริ่มต้นก็คือจะยังไม่มีเป็นงานเออเป็นงานสีเทาหรือว่าเป็นงานโครเมียมที่ว่าตัดเข้ามานะครับแต่ว่าเรื่อง ถุงลมนิรภัยเขาก็ให้มาแล้วนะครับรีโวเขาก็ให้มาสามลูกอ่าในส่วนของด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ อ่าคอนโซลมีร่องรอยอะไรหรือเปล่า ไม่มีเลยนะครับรอยขูดขีดแม้แต่น้อยไม่มีเลยรอยคราบกาวตั้งพระอะไรก็ไม่มีนะครับ อ่ะมาดู ในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้เกียร์ออโต้ก็จะมีเป็นระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของเครื่องเล่นเครื่องเล่นก็จะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอันนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมเบื้องต้นไว้ให้ดูก่อนแล้วนะครับ อ่ะโอเคพอครับผมเดี๋ยวเลขสี่เข้าเดี๋ยวเสียงจะหายอ่ะเดี๋ยวข้ามมาดูเลขไมล์กันฝั่งนี้กันครับว่าเลขไมล์เยอะหรือเปล่า อ่าเลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับผมเลขไมล์ที่ ห้าหมื่นแปดพัน โลแล้วก็มีใบเข้าศูนย์มาแล้วนะครับอันนี้เป็นศูนย์ เขตนครปฐมนะครับอ่าต่อไปก็เข้าที่ หกหมื่นแปดพัน ได้เลย นะครับเช็คระยะหมื่นโลให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านบนกันต่อ นะครับ ถ้าสมมุติไฟอะไรพวกนี้นะครับผมเสียถือว่าไม่ติดเนี้ยเราก็คือมีบริการเปลี่ยนให้ฟรีนะครับทั้งค่าอะไรแล้วก็ค่าแรง ตามระยะบริษัทกำหนด อ่าด้านฝั่งคนนั่งมีกระจกให้สองหน้านะครับ อ่าตรงนี้ไฟติดครบนะครับผมฝ้าเพดานด้านบนนี่คือสะอาด นะครับพูดได้คำพูดได้เลยว่าสะอาด อ่า รอยเจิมไม่มีเลยนะครับคันนี้ยังไม่มีรอยเจิมอะไรมา นะมีช่องใส่แว่นใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะข้างใน อ่า มันก็มีพวก book service อะไรให้เรียบร้อยนะครับใบเข้าศูนย์อะไรก็อยู่ในเกณฑ์แล้วเรียบร้อยอ่าคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอกสารกัน อ่ะขออนุญาตพับไปก่อนเพราะว่ามีชื่อเจ้าของอยู่นะครับ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผมคศเป็นคศสองพันสิบเก้าแต่ว่าจดทะเบียนมิถุนาปีหกสาม หกสามก็น่าจะเป็นปี ยี่สิบ นะครับ อ่า เจ้าของรถลำดับที่หนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นใบตรวจเช็คอะไรของทางทางเรานะครับผมส่วนทางด้านนี้นะครับราคาตามสคบนี้เลยนะครับผม อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาแจ้งเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เดี๋ยวลดราคาให้อีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ อ่ามาชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับส่วนนี้เหลือคือยังเดิมๆหมดเลยคุณลูกค้าท่านเดิมก็คือไม่เคยได้มีการ ปรับแต่งอะไรมานะครับทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบมีเบรก เอ บี เอส มีอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่าในส่วนของทางด้านแผ่นเพจก็อยู่ด้านนี้นะครับคศเป็นคศสิบเก้าตรงตามกับสำเนา นะครับผมส่วนห้องเครื่องเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ลงน้ำยาอะไรนะครับเพราะว่าให้คุณลูกค้าอยู่ไกลๆได้ตัดสินใจดูว่าเออเครื่องยนต์ มันไม่มีคราบน้ำมันไม่หยดไม่เยิ้มอะไรเลยนะครับ
ให้ดูข้างหน้าว่า มีชนหนักไหม
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าดูแล้วเอ่อดูพลาดหรือดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทางเราก็มีบริการตรวจสภาพเหมือนกันนะครับผมตรวจตรวจสภาพอันนี้ก็เป็นของบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นนะครับมีถึงสามบริษัท เหมือนกันนะครับก็ตรงไหนเป็นอะไรเขาก็คือจะแจ้งให้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าสติกเกอร์อะไรต่างๆรอยเม็ดอาร์ครอยอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูได้ทุกจุดให้ดูได้ทุกจุดเลยทางเรานะครับไม่มีปกปิดลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพดีนะอ่าพร้อมใช้งานนะครับ อ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้าถ้า ซื้อเงินสดก็สามารถจบได้ในราคานี้เลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลดถึง สามหมื่น บาทด้วยกันนะครับจาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนหก สี่แสนเจ็ด สี่แสนแปด สี่แสนเก้า สามหมื่นด้วยกันอ่า ลดให้ถึง สามหมื่น บาทหรือถ้ายังไม่ต้องการส่วนลดจะเป็นของแถมนะครับจะเปลี่ยนเป็นจอ Android หรือว่า จะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นก็ได้เลยและที่สำคัญนะครับผมกระบะรถกระบะที่ยังไม่ได้ ย้ายเลขเข้านครปฐมนะครับเรามีป้ายสวยป้ายประมูลนะครับผมมีบริการแถมฟรีให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะครับถ้ารถจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาเลือกเลขก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เลขเหลือไม่มากแล้วนะครับเราแถมแค่หมดชุดนี้นะครับผมชุดต่อไปเราจะเป็นการขายเหมือนเดิม <laughs> นะครับอ่ะโอเคครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับเอ่อ Revo เกียร์ออโต้คันนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้ชมก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมา นำเสนอนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.